สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะค่ะเมื่อนี้สาวเฉิ่มกับว่าได้ไปขายของนะค่ะพี่น้องแต่ว่ากะสิมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเลยเนาะค่ะถึงลูกค้าสาวเฉิ่มในหมู่บ้านกะสิเซอร์ไพรส์ไปนำกันค่ะเมื่อนี้พอดีเนาะค่ะพี่ยุ้ยทางสวีเดนเนาะค่ะเพิ่นกะไอ เหมาของหวานสาวเฉิ่มเลยค่ะมื้อเนี่ยเหมาหมดเลยสาวเฉิ่มกะสิขายแต่อยู่นี่ล่ะค่ะพี่ยุ้ยทางสวีเดนเนาะค่ะเพิ่นเหมาของหวานสาวเฉิ่มห้าสิบถุงค่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับ
เพิ่นเหมาของหวานมันม่วงสาวเฉิ่มมื้อนี้ห้าสิบถุงค่ะสาวเฉิ่มสิได้ไอ้เพิ่นเหมาแล้วเพิ่นสิให้สาวเฉิ่มน่ะเอาไปแจกให้ไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเนาะค่ะหรือว่าญาติพี่น้องนั่นล่ะไอ้แม่นญาติพี่น้องแบบญาติพี่น้องบ้านเฮานั่นล่ะลูกค้านะมันล่ะค่ะพี่น้องนั่นล่ะสาวเฉิ่มก็เลยสิเฮ็ดมันม่วงมันเนี่ยค่ะก็สิเกินห้าสิบไปอยู่ดอกค่ะสาวเฉิ่มก็ร่วมร่วมทำบุญเป็นน้ำพีเพิ่นน้ำเลยค่ะเพราะว่าได้เฮ็ดล่ะสิเฮ็ดหม้อใหญ่นึงอยู่ค่ะมื้อนี้จะลองหม้อใหม่พร้อมเนาะเถอะเนาะ
ลูกค้า แม่นครับ
เป็นสาคูมันม่วงเด้อค่ะพี่น้อง เริ่มแรกเฮาก็สิเริ่มจากมันม่วงมึงดูค่ะลืมให้เอาให้เบิ่งพูดน่ะ
เพื่อบ่ปานหัวไม่ปูป่ะ
ปาดอยู่อันนี้ยังไม่ได้ใส่เหมือด
เหรอ
มือสิปลูกค่อยๆใส่เอาแต่เอาเครื่องนึงก้อนนี่เออ
โอ้เครื่องไหน
เครื่องเครื่องไหนใหญ่หรือว่า อ้าว มันใส่บ่เหมือดแต่เธอใส่ได้ตั้งหลายเทื่อ
เออ <laughs> เอาเครื่องนี้ก่อนก็ได้
เออเครื่องนี้ก่อนขออนุญาตปอกกันนะค่ะค่อยจะใส่ถุงมือเพราะว่าพี่เป็นส่งถุงมือมาให้หลายอยู่ค่ะตอนปอกนี่มันมีแต่อันนี้กะเสียนปอกไปก้อนเนาะเธอเนาะ
ปอก ปอกกันครับ
ปอกไปรถบ่เธอปอกหัวใหญ่ ปอกจะเบิดกันเนี่ยพี่น้องมึงดูค่ะมาเบิ่งเนื้อเพิ่นอันสอนที่ว่าเพิ่นเป็นมันม่วงแต่ว่าเพิ่นเป็นมันม่วงที่แบบอันเนื้อสัมผัสได้ได้รสชาติของเผือกพร้อมเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
อันสอนได้รสชาติของเผือกเฮ็ดเป็นละหวานมันเข้ากันกับเผือกแต่ป่านนั้นพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ยังว่าของเสริมของเสริมนี่บ่หวานหลายบางท่านมันก็ว่าอุ้ยของเสริมพอดีเนาะบ่หวานหลายจังซี่นะเสริมก็เลยเฮ็ดกลางๆค่ะ บัดเทื่อเอาใจผู้ให้เพิ่นเฮ็ดหวานหลายบัดนี้ ถือคนบ่มักหวานหลายอีกเสริมก็เลยเฮ็ดเฮ็ดหวานมันอยู่ค่ะแม่จะไม่เฮ็ดซอยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยแม่
จ้าสวัสดีจ้า
เอาเชิญก็ปาดของนั่น
ซอยสาวเสริมก่อน
ต้องปาดเลิกป่ะ
นี่แหละปาสนี่แหละเดี๋ยวปอกไปก้อนค่ะเดี๋ยวเขาค่อยมาล้างแล้วมาซอยซอยกันค่ะ
โอ้หัวใหญ่
ใหญ่หลายเนาะ
ต้องซอยกันครับพี่น้อง
ซอยกัน
อืม
สีหนาๆเนี่ยลูกบางเนี่ย
นานเนี่ยเหรอ
บางโพดบ่แม่
บางบางพวกเนี้ย
ว่าต้มมันจะ
ทำมือหมูนี่ต้น
บางแต่ว่าเฮ็ดทางเอาทางยาวเอาเนาะ
นะเออรุ่นนี้เนี่ย
เออนี่แหละทำนี่
รุ่นนี้เนาะ
ค่อยแม่น รุ่นนี้ค่อยแม่น อืม
อืมเขาก็ กว้างโพดนะ นี่นี่
อืม
อืม อันเท่าหนาแล้วเขาก็ต้องนั่นกว้าง อืม อืม เอา พี่น้องได้หลายให้ได้เนี่ยค่ะมีตั้งอันนี้ล้วนๆเลยเนี่ยค่ะ เพิ่นได้หลาย ดู โอ้ ซอยไปก่อนค่ะแล้วค่อยมาเบิ่งขั้นตอนการทำของหวานอีกเนาะค่ะ
นี่
เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ เราก็จะไปต้มเนาะค่ะ สวยๆละ เราก็จะไปต้มมันตัวนี้นะค่ะไม่ได้สีม่วงหลายคือจังมันแก้วม่วงนะค่ะแต่มันเป็นมันที่แบบว่ามีรสชาติของเผือก
เปียก
ซึ่งเฮ็ดออกมาแล้วนะ มันกลมกล่อมเพราะว่ามันจะบ่คันคอคือจังเผือก
เปียก
เผือกครับเขาไปเลือกว่าถือคันคอนะค่ะ
เปียกนี่ คัน
คันแน่อยู่แต่ว่ามันตัวนี้มันกินแซ่บเนี่ย
นุ่มคู่กัน
แต่ว่าคันเขามาหนึ่งกินมันกันหนึ่งบ่แซ่บเลยเนาะมันหัวใหญ่ มันหลายมันก็เลยบ่แซ่บพี่น้อง
ไปครับวันนี้พี่น้อง
<laughs> ไปไปต้มมันเนี่ยค่ะ
นี่
จะลองหมอไหมกันพี่น้อง ต้มกันเลยค่ะไปเนี่ย หลายอยู่เถอะ มาไปเดี๋ยวพี่น้องสุกแล้วค่ะอืม ดูค่ะ กูนะ ตักกันเด้อค่ะไปเนี่ยพี่น้องกูนะ ต้นซ้อนนี่ค่ะงามงาม มาไปเนี่ยพี่น้องตั้งน้ำไหมค่ะ น้ำนี่เขาจะใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะค่ะหรือว่าพี่น้องมีใบเตยก็ใส่เข้าไปได้เด้อค่ะอยู่นะเขาไม่ได้ใส่ใบเตยไปแล้วแบบไอ้ต้มน้ำใส่เกลือหยดเกลือลงไปนิดนึงค่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดเขาก็มาใส่เม็ดสาคูเนาะค่ะ มาพี่น้องน้ำหัวจะเดือดค่ะสาคูลงไปเด้อค่ะ สาคูเขาจะใส่ทั้งหมดอันนี้ถุงละห้า สามถุงบาทเถอะเดี๋ยวเบิ้ง
ทำชงนี้ คนไปเรื่อย
อืม พี่น้องคนไปเรื่อยๆเด้อค่ะหม้อใหญ่แน่เนาะเห็ดหม้อใหญ่แน่เลยอัน นานฮ้อนไปเนี่ยพี่น้องโดนเติบค่ะ คนไปแน่ค่ะช่วงแรกๆไอ้เพิ่นบ่ติดกัน มันจะบ่ได้จับกันเป็นก้อนเนาะค่ะ คนไปแบบนี้เลยเด้อค่ะเดี๋ยวรอไอ้สาคูสุกแล้วเราก็ค่อยเฮ็ดกันตอนต่อไปเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วเด้อค่ะน้ำตาลผสมใส่ตามโหลคำละค่ะบ่แม่นซ่าย้อนอย่างนี้พี่น้องหมอบ่ฟดจักเทื่อ
หมูไม่อยู่
แล้วเสริมก็ยังงึดอยู่ว่าหมอคือบ่ฟดเดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปเลยเด้อค่ะตามโหลเดี๋ยวเราไปตักน้ำกันเลยไก่ห้าสิบถุงอยู่ดอกค่ะพี่น้องไปแจกพี่น้องในบ้านน้ำกันค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่ยุ้ยทางสวีเดนเนาะค่ะเพิ่นเหมาของหวานเสริมเลยมื้อนี้หากันไปตักกันนี่ล่ะค่ะไปพี่น้อง
ใส่มัน
มาค่ะใส่มันเลยเนาะ อืม พี่น้อง มันม่วงเขาปะนะ อืมหม้อใหญ่ <laughs> สะใจอะไรไปซื้อหม้อมาใหม่เลยค่ะใหญ่ๆเลยหวานๆเนาะบัดนี้พี่น้องไปค่ะเอาไปตักให้ลูกค้าเลยเด้อค่ะแต่ว่ากระตักเป็นถุงเป็นถุงนั่นแหละพี่น้องเพราะว่ามันสิคำก่อน ไป
ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแจกมันมืดค่ำๆนี่แหละครับ มาครับพี่น้อง
ยายนอนหรือยัง
มาหายายกันครับหลังแรกไปครับห้องยายเลยเถอะ
หาคุณยายกันคุณยายจากเรานอนแล้วนี่เนี่ยค่ะอืม
ไป
อ่อนๆเนาะ ทำมาแบบเป็นถุงเป็นถุงเลยค่ะ ตอนไหนคุณยายกันปุ่นน่ะมีตั้มอัน
อืม
เปิดประตูด้วยเหรอคุณยายอยู่กับคุณตา
เผือกเนาะ เมนคุณยายอยู่อยู่น่ะเอาก้อนอิฐอันบังอันนั้นคือเอารู้ป่ะเนี่ยยางบ่ออกมา
เอามาอยู่เอ่อมาเอาของหวานครับ
<laughs> คุณยายก็ยังเดินแข็งแรงอยู่ค่ะ
<laughs>
สามถุงอ่ะ
สามถุงน้อยคุณยายเพราะว่า
คุณยายแล้วก็คุณตาแล้วก็ลูกชาย
สามถุง อ่า
จ้า
เออ <laughs> ของหวาน พี่ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่ พี่ยุ้ยเนาะเธอเนาะ
ครับจาก
พี่ยุ้ยสวีเดนค่ะ เพิ่นไอ้เหมาของหวานเจ้าเสริมเลยเจ้าเสริมกับเฮ็ดไก่อยู่ดอกเด้อค่ะแต่ว่ากสิตักหน่อยตักหลายอาจจะได้ไอ้หลายถุงอยู่ดอกเพราะว่า อาจจะตักหลายก้นปริมาณที่ว่าเจ้าของขายกับมีแน่ค่ะเนี่ยตั้งแต่เนาะแม่เนาะ
อืมขาย
อะไรกันเลยไก่หมอนี่ที่จริงหมอใหญ่ซ้ำนี่เนาะค่ะปกติถ้าเสริมเฮ็ดกสิรุ่นเกือบหกสิบพุ่นล่ะ หกสิบหรือเจ็ดสิบพุ่นล่ะเพราะว่าหมอน้อยถ้าเสริมเบอร์เบอร์ยังยุดนะน่ะเบอร์สักหกนึงเนาะแม่เนาะเรายังได้สามสิบก็ถุง
อืม
สี่สิบ
เบอร์เบอร์เก้าหก
จ้า
เดี๋ยวตักก่อนครับ
อันนี้เบอร์สี่สิบห้าค่ะ
จ้า
นี่ครับตักใส่กันครับ
ซอยกันค่ะ
จ้า
ไป
ให้คุณยายสามถุงเพราะว่าคุณยายอยู่กับคุณตาละกะลูกสายเนาะค่ะ
จ้า
ครับ
สามถุง มาบ้านหลังแรกเลยนะค่ะเมื่อนี้พาพี่น้องเนาะไอ้
คำ
ที่คือว่าแบบเราเสริมเฮดตะเวนอยู่เด้อค่ะกับแม่น่ะแต่ว่าหมอเนาะแม่เนาะ
นั่นหอนหมอไม่
บ่อ่อนจ้า พี่น้อง
หมอไม่สงสัยว่าน้ำร้อน
หมอไม่สงสัยนะค่ะบ่อ่อนจ้าเสือ
ไปครับ
เราเสริมเลยโอ้ยสิได้หันตะเวนตกแต่ว่าก็ยังบ้านได้เด็กเด้อค่ะตะเวนกับตกซื่อๆไป
เอาอันถุงมาเลย
คุณแม่ไปมอบให้คุณยายค่ะ
นะครับ
จ้า
ไป
เอาของหวานมาให้
นี่ครับ
เขาแล้วหรอบ่ เขากับยัง อ่ะ
พ่อตาร้อย ร้อยสี่เดือนร้อยห้าเดือนแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
จ้า จ้านอนแล้ว
ร้อยห้าเดือนไม่ย้ายอ่ายายกินน้ำหวานเสียบได้ยายเอาของหวานมาฝากมื้อนี้พี่เพิ่น
นี่ อันยิน
จ้า
ใจดีเพิ่นอันมาเหมาน้ำหวานนั่นน่ะก็เลยเฮ็ดเอามาส่งได้จ้า
คร
จ้
ั
ไปค่ะ
บ มาแล้วครับพี่น้องขอบคุณครับ เดี๋ยวเอาแกะให้แล้วครับบัดนี้ ครับ
ถึงบ้านแล้ว
ายายนะ
ถึงมาแล้วครับมา
ร้านกระลายมาน้ำกันเมดค่ามื้อนี้
นี
อ่่า คนละหนึ่งถุงเนาะ หัวตะแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะ
เราบ่อยากเข้ากล้องเลยค่ะ
ด้วย ให้เป็นในทอกันค่ะ
บอกไปไงมาเอาบ่ะ
นอก
อืม
โทรบอกไหม
เอาวางให้ยายมาบ้าง
แล้วก็เอาถุงไว้ให้เรา
เอาใส่ถุงไว้ให้เพิ่น
เออใส่ถุงไว้ให้เราก็ได้
แล้วนั่งอยู่
หนึ่งถ้วยค่ะของหวาน
โทรเอาเลยดึงได้ดึง
เฮ็ดหมดซะแล้ว หมอบ่ฮ้อนง่าย
หมอบะฮอนง่ายพี่น้อง
หมอไหม้นะแม่นนะ หมอไหม้ก็บ่เฮ็ดก็บ่แล้วง่าย
แล้วค่ะป้า นอนมาหา
ค่ะ
เออ
หวาน
คร
เด็กน้อยด้วยเด็กน้อยหลา
ค่ะ
ับ
ค่ะ
ยคนก็หลาย
นี่
อืม อืม อ้าวลืมไป
อีกไหมมาเอาอีกแล้วช่วยมาอีกเด็กเยอะอ่ะ เด็กเยอะก็มาเอาเลย
ไปครับ
อืม
อยากเข้ากล้อง
<laughs>
หน้าแมมเด้
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาครับ
ค่ะ คือตรงนี้เด้อ มันฮ้อน
เดี๋ยวนี้เทเอาเห็นยังไงเนี่ย
จ้า
ถุงใส่ถุงค่ะ
อืม อืม
ค่ะของนายใหญ่
ครับ
อะไรไงมาเอาอะไรไง
ค่ะ <laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไป
ไปค่ะเดี๋ยว
คุณยายอยู่ครับ
คุณยายญี่ปุ่นค่ะ คุณยายเดินมาได้เนาะค่ะ
ได้
เอาไปคุณยายน้ำครับ
ให้ไปย้ายน้ำ
เออไปยายนะ
มาอย่างไหน
ให้แม่ขอมัดซอย
สาคูมันม่วงค่ะ
จะแซ่บแท้
แต่กูมันม่วงยายเอ็ดหัวตะ
จะแซ่บบ่ค่ะ
จะแซ่บ
แล้ว
เนาะ
เออหอนหอนหรือมันแน่น
จะแซ่บบ่ไป
แซ่บครับจ้ะ
ผู้ใดเนี่ย
เนอะ
ผู้ใดเนี่ย
ผู้ใดเนี่ยล่ะ
เออ สาวเติม
ตาว่าตา
เอาไม่ขอมัด
เอา
มัด
นะไม่
หน้า
ขอมัด
ขอ
แม่ขอมัด
ยาวหลายลายาวหลายนะ
จ้าเฮ็ด
อันนั้นน่ะ
ใส่น้ำ
มัดเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุง
เอากะทิน่ะใส่น่ะ เฮ็ดกะทิใส่แล้วก็เอามัดเลยแม่ขอเอาแต่ทางนี้
เอาก้อนเอาก้อนย้ายมาเถอะ
ค่ะ
เอาทางนี้แม่ขอย่างเป็นพี่ก็ได้มัดมัดพี่ก็ได้
เออ
เดี๋ยวให้แม่ตู้กันบ่
อ่า ตู้หนึ
เอ่อย่างไปแม่ขอมัดเออ
ง แล้วแต่อย่าง
อืมก็แซ่บ
มัดซอยกันค่ะมื้อนี้ลูกค้าเขาต้องมัดซอยกัน
<laughs> บ่ไหวมาเฮ็ดเพื่อนแล้วแล้วโธ่หมอบ่ฮ้อนคน
หมอบ่ฮ้อน
หมอ
ตักใส่ถุงกันยังไงนี่ว่าเผื่อมาตักเอาหน่อย
เออเอาถ้วยมาตักก็ได้ตัวตาเอาถ้วยมาก็ได้เอาถ้วยมาตักเอาก็ได้
<laughs>
เอาใส่ถุงมัน
อืมแซ่บ
จ้าแล้วไม่ไหม
อืมแล้วไหมไหม
หวดหวดอีกลูกค่ะ
ไม่ต้องมัด
ต้องมัดก็ได้สัก เออ
<laughs> จะขนค่ะเดิน
เอาตะคนตะคนน่ะยายมีตะคน
สามสี่คนนี่น่ะ
สามที่ขนนะค
ตามจริง
อืมว้าว
ะ
เออ
อืม
มีแตะมันล้วนๆแล้วมือหนึ่งค่ะ
แต่มัน
อ่าฮะ
เออ
เฮ็ดเปากินนี่หวานนะเฮ็ดเจ้ากินนี่บ่เฮ็ด
เออเนี่ยเอา
ใส่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมใส่กัน
เอา ใส่กะทินี่ได้ไหม
ใช่
ใส่กะทิเออ
ปีด
เออ
ยังไงไปพูดนะ
อืม
เออ
เอาไป
ของหวานค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆนะคะที่เมาเสาเสริมค่ะเสาเสริมกลับมาแจกพี่น้องให้บ้านเฮา
อ่าขึ้นยาย
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้
ได้บุญ
มีแหง
า
หลายๆเนาะแม่คอ
ได้บุญหลายๆ หาเงินหาคำไก่ตะโชคมันหมานให้อยู่ดีมีแหง
อ่ายิงมาเอาน้ำหวานนี่
สาธุค่ะ
จ้า
ให้พรพี่ยุ้ยเพิ่นนำเนาะค่ะ
จ้า
จ้า
<laughs> พี่ยุ้ยทางสวีเดนพี่น้องเพิ่นก็ให้พรนำค่ะ
โอ้ว่าโอ้จ้า
จ้า
หาเงินไก่สู้ๆกันหมานเด้อลำลำรวยรวยเด้ออยู่ดีมีแหงเด้อ
ถึกเมาเนาะ
แม่น
คิดสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
มา มาพี่น้องได้อยู่ได้กินน้ำกัน
นี่เราได้อยู่ได้กินของหวาน
จ้า
แม่น
อ่ามัดเลย
ครับ
ไม่ยายทำไมล่ะลูก
ครับไป
อ่า
ไปให้ยายครับ
บ่ได้หัดมาแล้วตีมาหัดเอาตี
คุณยายน้ำหวาน ฮ้อนเด้ล่ะจ้ามันมันฮ้อน
ครับ
คร
ฮ้อนั
บ
สาคูมันม่วงหมดแต่แล้วจ้า
ครับ <laughs>
อย่าเพิ่งมาใกล้
โอ้มันร้อนนะลูก
ร้อนร้อนลูก ขยับออกก่อนลูก
ไปเด้อ จอดกลางทางเลยค่ะ
ไปเถอะ
<laughs>
ไปครับให้ย้ายครับ
ยายด้วยค่ะคุณยายกับคุณตาคนนั้นถึงค่ะอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะเดี๋ยวลูกไปส่งมาอีก
ไปฮะ
<laughs> ยายสิฮ้อนดิ
ของหวานแต่มันห่อนอยู่จ้ะ มันห่อนเห็นผลตะเลียวค่ะ
เจน นั่นก็ได้ได้เออมามานั่นมันหวานดิเดี๋ยวนี้
อ่า
ไม่รวยไม่รวยว่ะ
มีบ่มีถ้วยเอาถ้วยมา
ไม่รวยว่ะ
ถ้วยมาก็ได้เด้อ
หนึ่ง
เดี๋ยวป้าย่างไปทำขึ้นรถหลาน
นาลานมารับของหวานค่ะ
มารับของหวานจ้า
มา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 กันละ
นี่ พ่อใส่ถุงใช่ไหม
พ่อเบี้ยว
พ่อเบล ทำมาลาถังปีนาลานเจิม
ได้มัด
ใส่
ได้ครับ
ใส่ได้ค่ะถ้วยมา
ถ้วยได้ค่ะ
ใส่ถ้วยใส่ถ้วยถ้วยเท่า
เลย
เอาถ้วยออกมาให้ตาน้ำเนี่ย
ไร เขาไปหับเอาทุกคนทุกคนว่ากล้องก็อยู่ถึก
จ้า
ว้ายย่าให้ไปนะ โอ้
อ่า
ไปป้า
ให้ยายให้ยายให้ยาย
ยาย
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ร้อนๆนะคะ
ร้อนนะคะ
นี่แหละผมก็อยากได้ยินคำว่าค่อยเสียงเลย
ถ้วยใหญ่ก็ได้เท่าเดิมนะคะ
ก็อย่าเอาแต่ สาคูให้หลายเอานั่นเนี่ย
มันมันเอามันแน่
เออ
เอามันใส่ให้แน่ไหมี
ด คร
มันั
บ
อ่าสามถ้วยค่ะ
ใส่ให้ด้วยเด้อ
ค่ะขอบคุณนะคะ
หนึ่งมันร้อนนะคะ จ้า
อ่า
จ้า ได้ไปเดี๋ยวพี่น้องไอ้ผู้บนไส้ถ้วยก็ได้ไส้ถ้วยค่ะ เขาบ่ได้อันเอียงก็ บ่ได้อันนั้นเนาะมันเดือกค่ะแต่ว่ากายแน่นอนล่ะถ้าแม่นเขาเสริมขายถุงละสิบนะ กายแน่นอน อืม
ผู้จนใส่ถ้วยกับใส่ถ้วย
อืม ผู้บนไส้ถ้วยกับไส้ถ้วยตั้มสองถุง <laughs> เพิ่นอยู่น้ำกันหลายคนเนาะกะไส้ถ้วยเพิ่นรถค่ะ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ
สุกไหมไหม
ป้าแล้วอยู่เห็นแหละ
เออเอิ้นยายนะเอิ้นยายน้องนะ
เอาขาอันเอาอันร้านอยู่
ตีนสองถุงนะลูกอ่ะใส่
ป๊อบออกลูก
บ่
บ้า
เอาแล้วบ่
ออกมาแล้ว ออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว
เอา
ก๋วยเตี๋ยวนึงตอนนั้นเนาะ
เอา เมื่อไรออกเมื่อไรล่ะ
วันนี้เช้าบอก
สองถุง
สองถุงค่
เออ
โอ้หมอลำดีไปเลย
ะ <laughs>
มึงมาหล่มตายอยู่นะมึงหล่มหัว หล่มหัวหัวตาย
อายพี่เขา
อ้าว
เออหยิบดีๆ
<laughs> หยิบใส่ถุงดีๆครับ
อาเจนมาเอาเจน
เอ้สองถุงนะ
สองถุงค่
คร
คะวันนี้มา
ะ
ับ
แจกฟรีพี่ยุ้ยเหมาจ้า
แจกฟรี <laughs>
<laughs>
ตานก็ขุนน่ะ
<laughs>
อืมซ้ำกัน
ซ้ำกันจังวะค่ะ
ไป นี่ครับ
จ้าเลยค่ะ
อ่าให้ยายเลยลูกให้ยายเลย
ครับไป
ขอบคุณค่ะ ไปเป็นพี่น้องเขาก็ไปในราคาซอยที่เขามาประจำเนาะค่ะ
ให้ไม่ยอมดิ ไม่ยอมดิ
นี่ครับ
เอาไปไม่ยอมน้ำค่ะ
ไม่ยอมไม่ยอมนะ
สองถุง คร
อ่าขอบคุณค่
ั บ
หวานแจกหวาน
ะพี่เพิ่นเหมา หมดรถมื้อนี้ก็แล้วพี่เพิ่นอยากมาเฮ็ดบุญน้ำค่ะพี่ยุ้ย
มาเฮ็ดบุญน้ำมันเพิ่นเอาล่ะใส่ถุง
อ่าก็เลยมาแจกหวานค่ะ
ให้ยายก่อนก็ได้
ได้ถุงหนึ่งครับ
ใส่กะทิก่อน
ใส่กะทิก่อนยายหูอ้วนคือยายหูเลย
เออนี่นะน่าอ่อนซ้อน
อ่าให้ตาเดี๋ยวให้ยายเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ให้ยาย
ว่ามันที่จะดำแม่ดมว่ามีกับ
ไปครับ
อ่
คร
หวานก็ได้
า
ับ
ทำก็ไม่ได้เฮ็ดหลายมือแล้ว
ค่ะ ถุงหนึ่งค่ะ
ครับให้ยายนี่ให้ยายนี่
อ่าขอบคุณค่
ครับครับ
จ้าตอนเอา
ะ
ให้ตาครับ
ถุงมาอีกละถุงมาอีก
ให้ตาเร็ว ขอบคุณครับนี่
เฮ็ดแล้วหัวตะแล้ว
เอ็ดแล้วพี่น้องกลับมาแล้วค่ะกระตักไปเรื่อยๆนี่ละให้มันเอง ทั่วถึงไปเนาะพี่น้องนี่ค่ะยังเหลือหลายอยู่ค่ะเครื่องหม้อเลย
อืม
จ้า
อืมงามนี่
ไป
ไปไปบ้านหมดไปแม่มนให้
ไป
ไปคร
ขอบคุณค่
ยายลูก
ั
ขอบ
ะ
บ
คุณค่ะ
ตักของหวานก่อนค่ะ
ครับ
แจกฟรีต้องแจกฟรีมาเอามาเอา
อ๋อเอ็น
ไว้ครับมานะครับ
มาเอา แทนมาของหวาน
มาของหวานเนาะอ่า
ของหวานจ้าขอบคุณ
คร
ค่
ับ
ค่ะ
ะ
มาฟังใช่ไหม
มาคำเห็ดหัวทะเล
มาเอ้ย
นี่ครับสองถุงครับ
มันม่วง สอง
ให้อีกเลยเธอ ครับ
อ่าให้เจ้าก้อนก็ได้
ค่
เอา
เจ้าก้อนก็ได้ไม่ได้ขายนะจ้าไม่ได้ขายมา
ะ ว่าได้มื้อนี้มาแจกฟร
วันนี้
แจกฟรี
ี
แจกฟรีครับ
จ้า
พี่พี่ยุ้ยเอฟซีเป็นเหมาจ้า
จ้ามาแจกฟรีจ้า จ้า
คน
ยายมาเอายาย
ได้เห็นแจกบอก
แอนครับเป็นหมอหมอครับ
เหมาค่ะ ขอบพระคุณพี่ยุ้ยหลายๆนะคะพี่ยุ้ยสวี
จ้า
ที่อยู่สวีเดนครับเป็นหมอหมอแล้วครับ
เพิ่นเหมาหมอหมดเลย
จากสวีเดน
ครับ
เหมาเลยจ้า
เอาหมดหมอ
เหมาหมดหมอค่ะ
จ้า
เลยเฮ็ดมาแจกเลยค่ะ
ว้าว
อ่า
อ่า
<laughs> เอาค่ะ
ให้ตกก่อนครับ
จ้า
ครับ
<laughs>
ไปไหน
ใส่กะทิด้วยให้ยายด้วย
หักก็เลี้ยวครับ
ก็แล้ว
เดี๋ยวฮ้อนๆอยู่
ครับ
อ่า แม่มาของหวานแม่
มาเอาของหวาน มา
<laughs>
ยาย
จ้า
คร
คั่ะ
บ
แม่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ตัวน้อยครับ
สวัสดีครับ
จ้าเจ๊
จ้า
นี่จ้า
แจกฟรีจ้า
นี่ครับ
ขายมวนมวนน้ำกันค่ะพี่ยุ้ยเพิ่นเหมาเมิดบอกกันเลยขายมวนหลายมือนี่คำเนตว่ากับ
ค่ะ
พี่น้องเพิ่นกับอยู่บ้านเขาล่ะค่ะ
ครับ
รวยนะจ้
จ้
สาธุ
า
า
ค่ะ
เร็ว
เด้อแม่ค้าใจดีกระดอกก็ระเดีย
มาเอาเร ว
สาคูงามๆค่ะ <laughs> หางหนึ่งกับย่านจะคล้องกับหมีแล้วเด้อบัดเนี่ยค่ะ
มามา เอาหวานฟรี
ของฟรีค่ะมาเลยค่ะ
จ้า เวลาจะย่างออกไปลูกจะย่างออกไป เออ
ย้ายจากสองถุงก่อนยังไงหมดแล้ว
มาแล้วโอ้ มันน่ะ
โอ้ยเกือบบ่มาฮอดเนาะ
เดี๋ยวพอมาหอดได้มา
เกือบบ่ได้
เกือบว่าได้วะ
แจกมาตอนนั้นไม่ใช่อุ้ยพุ่นนะเออ
บ่
นะครับ
เก่งมัตนาเลยค่ะ
แจกมาตอนนั้นพอแล้วลูกอย่ากินเยอะ
เออ
ครับ
ขอบคุณค่
แ
จ้า
ะจ้าขอบคุณค่ะ
วิ่งเล่นบ้านยายเลย
เรื่องนั้นเนาะ
สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วคนสวยครับ สุดท้ายแฟนรอครับ
ค่ะแต่แฟน
แฟนรอ
โอ
เรา
อย่าออกไป้นะลูกรถมาเลยเด้ออย่าออกไปเด้อรถมาเด้อลูกรถเด้อ
รถมานะลูกนะ สุดท้ายแฟนรอหวานมัน
เปค่ะน้องอยู่ดีๆนะจับดีๆลูกจับดีๆจับดี
แจกมาแต่
เอา เอา
อ๋อ
ๆจับดีๆจับดีๆ
กระไดนะ อ่ะคุณแม่เคงหม้อนะ
แจกหม้อ
รุ่นไหน
ค่ะ
อันนี้อย่างก็เกือบบ่ฮอดดีกว่าเกือบบ่มาเนาะ
มองเบอร์ได้นี่
จ้า เกือบบ่ได้กินแล้วนี่
สี่สิบห้าครับ
โอ
มองเบอร์ได้นี่ห้นู
ยอันหมอนี่นะแม่นั้นอ่อนค่ะ
นั่นห่อนซะดิ
เออเออ
จ้าเอาใส่ถุงให้แม่มคนละสองคนละสองพอดี
เดี๋ยวที่ถุงเอาถุงไม้นั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนละสองได้คนละสองอยู่ละ
อ่า
เงียบไปบ้านเขาไปกินข้าวนอนหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะสาว
เออ
ยังไม่ได้คำที่ไหนเนาะพี่ลูกเกดเนาะ
หวานมันมันเลยกะทิ
หวานมันๆเลยค่ะ
กะทิใส่ให้หมดเลย
อ้าวก็เหลือถุงอื่นดูนะคะถุงอื่นไม่มีกะทิ
เอาอันนั้นจะออกแล้ว
ถุงเพราะว่าหลานหลายผู้เฒ่าอีกค่ะ
ยายฮูมื้อนั้นลูกสาวว่าเมื่อบ้านบอก
งาน บอ
นอน
เอา
อืม
มัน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 
ขันสิใส่หมดเอาวะเนี่ย
เอา
เอา
น่าเอาแล้วมากมัน
เออ
อืม หมดแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้โห
อ้วนไต
เยี่ยมเลยค่ะ
หุ่นดีคือกันค่ะพี่สาวถ้าเสริมเนาะค่ะพี่น้องก็จะจำได้สวัสดีเอสซีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อืม
พี่สาวเนี่ยไปใส่มาใส่เป็นกันหลงกันแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้ไฟช็อตลูกค่ะ
อ่าพี่สาวที่สามถุงเลยหม่ดแล้วค่ะชัยโยนะ
คะหมดแล้วค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
คะ
อยู่ค่
ะ
อ่า
ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเสริมกับเสียไว้สักนี่แหละเด้อค่ะขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่ยุ้ยสวีเดนเนาะค่ะเพิ่นเหมาหมอเสริมเลยเนี่ยค่ะแล้วเสริมกันเลยได้มาเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะนี่แหละที่ว่าแล้วเสริมกับได้มาเฮ็ดของแจกพี่น้องในหมู่บ้านนี่เนาะค่ะเป็นของหวานมื้อเนี่ยค่ะของหวานก็เป็นสาคูมันม่วงเนาะค่ะเฮ็ดด้วยความตั้งใจแต่ว่าหมอกับไฟตาแน่หน่อยนึงก็เลยได้มาคำค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะจ้า
สักคำเว้นกับมีความสุขคือเก่าแหละเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะคะสวัสดีค่
สวัสดีคร
จ้
ะ
ับ
า
แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ